สวัสดีครับเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ บ้านสามโคกเข้าเมื่อนี้นะครับจะได้ไปร่วมงานบุญนะครับ บ้านงานบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ หาคุณพ่อสมศรีวราคำนะครับ อยู่บ้านตั้งกองบุญตั้งอยู่บ้านเลขที่หกสิบแปดนะครับหมู่สิบสี่บ้านโคกกลางตำบลสีผู้อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับก่อนอื่นฝากช่องเขานะครับบ้านสามโคกนะครับ กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน นะครับ งานอุทิศส่วนกุศลนะครับหรือ บ้านเขาเอิ้นบ้านบุญแจกข้าวหั่นล่ะครับ นะครับการเตรียมงานบุญนะครับก็ต้องมีการห่อข้าวตอกข้าวต้ม เฮ็ดอาหารการกินนะครับ เพื่อที่ต้อนรับแขกนะครับเขาจะเชิญแขกในเดี๋ยวตอนนั้นก็เขียนซองนะครับ แจกซองหาพี่หาน้องเนี่ยคนในชุมชนเขานี่แหละนะครับเนาะ เฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่ก็กันเฮ็ดน้อยก็หาซองน้อยเฮ็ดซองน้อย จัดใหญ่ก็แจกเบิดทุกหลังคาเรือนนะครับ งานนี้เขาก็ที่เตรียมการไปนะครับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเตรียมต้อนรับแขกกัน มื้อนี้ก็เป็นวันร่วมกันแล้วล่ะครับ วันร่วมมื้อนี้แขกก็สิมาร่วมทำบุญกัน ภายในมื้อนี้ล่ะ มื้ออื่นเขาจะเป็นมื้อหงายพระเข่าหรือมื้อถวาย ปราสาทเพลิงกัน ในการทำบุญแจกข้าวนะครับในสมัยซุมื้อนี้นะครับก็อาจสิแตกต่างจากสมัยเก่าๆพูนนะครับแต่รุ่นโดนพูนมาหลายเติบนะครับ เพราะซุมื้อนี้ก็จะ บ่ได้เตรียมการเตรียมงานอิหยังกันมากมายนะครับจะเว้าถึงสมัยเก่านะครับจะเฮ็ดบุญ แต่ละครั้งนี่ก็ต้องเตรียมการเตรียมงานอยู่เป็นเดือนหรือเป็นปีนะครับ เต้าพี่เต้าน้องหาปูหาปลาสู่ปลาสานั่นน้องนี่อยู่พอปานนั้นล่ะ ซุมื้อนี้บ่ได้ยากนะครับอืม แม่ครัวแม่หยังก็บ่ได้จ้างดอกเอาคนใกล้เคียงบ้านใกล้เคียงอยู่ใกล้ชิดติดกันก็มาซอยเหลือกัน ในการทำอาหาร หาปูหาปลาน้ำสระมา เลี้ยงไว้นะครับก็เอามาทำเป็นอาหารเลี้ยงแขกเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องได้ ในช่วงนี้ก็แขกก็กำลังเริ่มทยอยทยอยกันมานะครับ ซึ่งใน งานอุทิศส่วนกุศลหาพ่อสมศรีวราคำนี่เพิ่นก็บ่ได้จัดใหญ่โตอิหยังนะครับ อื่นแขก ใกล้ชิดติดกันอยู่แถวๆบ้านนี่แหละครับเนาะ ช่วงนี้ก็ทยอยมาก็สิครบ สุนาสุตากันแล้วล่ะ พอมาร่วมทำบุญกันแล้วก็เอิ้นกินข้าวกินน้ำพูดจา นั่งคุยกันเล่นไปสักก่อนนะครับ บ่ฟ้าวนะครับในการมาทำบุญนะก็บ่ให้ฟ้าว มาแล้วก็มานั่งกินข้าวอิ่มน้ำสำราญซะเกินค่อย ห่อฝากกลับบ้านกลับซองกัน งานนี้ถือว่าเป็นงานพิเศษนะครับ บ่บ่ให้ผู้มาร่วมงานในฮอนะครับห่อไว้ถ่าเลยนะครับถือว่าสุดยอดสำหรับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับมากินอิ่มแล้วก็ มีติดไม้ติดมือให้กลับบ้านไปพร้อมนะครับงานบุญแจกข้าวนี่ถือว่าเป็นพิเศษของชุมชนเฮานะครับ ห่อให้โดยเฉพาะ
บอกให้เจ้าคงอกแก้
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงกิจกรรมตอนรับแขกช่วงกลางวันนะครับ คาดว่าค่ำนี้ก็น่าจะบ่มีกิจกรรมหยังนะครับในการสมโภชกองบุญในครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นธรรมดานะครับ
ติเอาจิตเป็นอายะ ปัจจวัตตาย ขันตายนี่ก็คือบ่มีลมหายใจ นะครับดวงวิญญาณออกจากร่างไปก็เหลือแต่แค่ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือ ดินน้ำไฟลมอีหยังแหละนี่เนี่ยธาตุสี่
นะครับกิจกรรมช่วงหัวค่ำนะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับ วันนิมนต์พระสงฆ์นะครับมาทำพิธีทางศาสนาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ แม่นมานั่งกินข้าวซุ่มแซวกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกิจกรรมช่วงกลางคืนกันไปก็ปล่อยให้ทางแม่ครัวนะครับเป็นผู้สมโภชกองบุญกันในค่ำคืนนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่วงยามเช้านะครับเตรียมทำประกอบอาหารนะครับมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อทำบุญตักบาตรกันนะครับทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระสงฆ์ นะครับ หลังจากนั้นก็แม่นถวายปราสาทเพิง หรือภาษาหนึ่งก็ว่าหงายพระเข่านะครับ ก็เสร็จสิ้นในกิจกรรมการทำบุญแจกข้าวในครั้งนี้นะครับ นะครับท่านใดมีความคิดเห็นประการใดนะครับก็คอมเมนต์ลงมาทางใต้คลิปเฮานะครับ ยินดีนะครับ ที่รับฟังกับ เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้ทุกคนนะครับที่ให้ความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามานะครับช่วงนี้แขกก็มาร่วมงานช่วงเช้านี้นะครับในมือสุดท้ายนี่ก็กำลัง ใส่บาตรกัน นะครับ เจ้าภาพก่อนหนึ่งก็เจ้าภาพนะครับเป็นผู้ใส่ก่อนหลังจากนั้นก็เป็นแขกผู้มาร่วมงานก็จะได้ใส่บาตรกัน นะครับ พอจากน้อยพระสงฆ์มาก็จะได้ ถวายพระเข้านะครับถวายอาหาร พอพระฉันอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จิแม่น เสร็จพิธี ทั้งหมดทั้งมวลนะครับหลังจากนั้นก็เจ้าภาพก็จะ เมียนสิ่งเมียนของเก็บสิ่งอุปกรณ์ต่างๆในจัดงานบุญในครั้งนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ นำกองบุญทรงพระคุณเจ้าทางวัดว่าศาสนาเสร็จแล้วก็ เสร็จกันนะครับ นะครับก่อนอื่นก็ฝากช่องเฮาเด้อทุกคนนะครับบ้านสามโคก channel ทาง YouTube บ้านสามโคกสตูดิโอ นะครับก็เป็นทาง Facebook กันนะครับ ก่อนอื่นก็ยังจิเลไลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน นะครับ ท้ายนี้ก็ บ่มีอย่างไรนะครับ ให้ทุกคนก็อยู่ดีมีแฮงนะครับในช่วงใกล้ๆปีใหม่กันแล้วนะครับ ให้ร่างกายแข็งแรงกันเบิดสุผู้สุคน บ้านสามโคกเฮานำเสนอคลิปการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับหรือว่าบุญแจกข้าวนะครับ ท่านใดนะครับมีข้อคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปกันเด้อทุกคนนะครับ ยินดีตอบรับตอบ รับฟังทุกคำเว้าคำจาของ เอฟ ซี เบิร์ทุกผู้ทุกคนนะครับ มีความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาครับ ยินดี ตอบเบิร์ดทุกคำถามนะครับ ยินดีรับฟังเบิร์ดทุกคำเว้าคำจาของ เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านนะครับนะครับ คลิปนี้ก็อำลาพระจากกันนะครับให้ทุกคนอยู่ดีไม่แห้งต้อนรับปีใหม่กันทุกคน สวัสดีครับ